เมื่อฝนตกมานะคะ น้ำที่ตกมาก็จะอยู่ในเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนเครื่องนี้ค่ะ พี่คะเมื่อฝนมันตกลงไปในถังนี้เราต้องทำยังไงต่อคะ
ครับเราก็ต้องเปิดถังนี้ขึ้นมา ขึ้นมาก็จะพบว่า
โอ้ย มีน้ำฝนอยู่ข้างใน
มีมีน้ำฝนอยู่ข้างในนะ เทน้ำปริมาณฝนทั้งหมดเนี้ยเข้ามาในแก้ว อันนี้เรียกว่าแก้วตวง แก้วตวงอันนี้วัดได้ปริมาณสิบมิลลิเมตร แล้วเราก็เทใหม่ วัดรวมได้ได้ยี่สิบมิลลิเมตรแล้วก็โอเคคราวนี้หมดครับ
ยี่สิบแล้ว หมดแล้วค่ะ
อันนี้ สี่จุดสอง มิลลิเมตร
รวมแล้ววันนี้
สเกล ยี่สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรครับ
ค่ะ
นี่ฝนตกภายในสามชั่วโมงที่ทำการวัด
สาม
สาม
ฮะ
ชั่วโมง
ชั่วโมง ยี่สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนี่แปลว่าฝนมากหรือฝนน้อย
มากกว่าสิบมิลลิเมตรแต่ไม่เกินสามสิบห้ามิลลิเมตรเราถือว่าเป็นระดับฝนปานกลางถ้าฝนตกหนักตั้งแต่สามสิบห้ามิลลิเมตรขึ้นไปแต่ถ้าเกิดฝนตกหนักมากตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไป
หนักมากนี่แปลว่าน้ำท่วมได้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับมีโอกาสน้ำท่วมได้ครับ
ค่ะพี่คะนอกจากเครื่องวัดน้ำฝนแบบใช้ตวงเอาแล้วเนี่ยยังมีเครื่องอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยวัดว่าฝนตกมากตกน้อย
มีครับเป็นเครื่องวัดฝนอัตโนมัติครับ กลไกที่เราเรียกว่าคานกระดก
กลไก
คาน
คาน
คานกระดก
กระดก
กระดก
ครับ
การทำงานของเครื่องวัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เมื่อน้ำฝนตกลงบนคานกระดกจนเต็ม คานก็จะตกลงเพื่อเทน้ำทิ้งไป ในขณะที่คานอีกฝั่งหนึ่งก็กระดกขึ้นรับน้ำฝนที่ตกลงมาใหม่สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เครื่องก็จะส่งสัญญาณขึ้นไปบนสถานีด้านบนค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้ก็จะช่วยให้พี่ๆเขาไม่ต้องลงมาตากฝนทุกๆสามชั่วโมงยังไงล่ะคะ
พี่คะตอนนี้ต่อกับแป๋วเนี่ยไปหาข้อมูลอากาศมาทั้งจากทางภาคพื้นดิน หาจาก ปล่อยบอลลูนขึ้นไปในอากาศแล้วเนี่ยการจะพยากรณ์อากาศได้ต้องมีข้อมูลจากที่ไหนอีกคะ
จะต้องได้ข้อมูลจากการตรวจอากาศทางด้านของทะเลครับเรามีสถานีที่ตรวจอากาศผิวพื้นนี่แหละแต่ว่าอยู่ใกล้ทะเลก็สามารถตรวจลักษณะของทะเลได้ด้วย
ตอนนี้